กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว ดรเจเพชรกาจน ที่เคารพอย่างยิ่งกับครูและพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่อง ขี้เกียจตื่นค่ะ ก็คือว่ากิเลสมันบอกว่า เฮ้ยขี้เกียจตื่นจังเลย แล้วเราก็สวนมันมันแปลว่า ไอ้กิเลส วันนี้แกไปโรงเรียนไม่ใช่หรอ ทำไมแกขี้เกียจตื่นเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องแล้วนะไม่ คนขี้เกียจตื่นตามเองไปด้วยนะ แล้วเองจะเอาหรือ แล้วกิเลสมันบอกว่าไม่เอา แล้วมันก็เลยตื่นค่ะ สาธุค่ะ
อ้าวสาธุเป็นไงแม่ขวัญไม่อยู่เนี่ยตื่นยากหรือตื่นง่าย
ตื่นยากค่ะ
ฮะ
ตื่นยากค่ะวันนี้
ตื่นยากเห็นไหมพลังแม่ขวัญไม่อยู่เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยน้องบุญต้องฝึกนะ เวลาแม่ขวัญไม่อยู่น้องฝึกน้องบุญต้องฝึกพึ่งตัวเองเข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เออ ถ้าน้องบุญไม่ฝึกพึ่งตัวเองเนี่ย ท่ามกลางที่แม่ขวัญมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยมันลำบากกว่านั้นอีก ดังนั้นจะงองแงอยู่ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ต้องฝึกช่วยเหลือตัวเองทุกอย่าง เวลาแม่ขวัญไม่อยู่จะทำให้น้องบุญเจริญขึ้นหรือหรือเปล่า
พี่บุญจะเดินขึ้นค่ะ
เออทำให้พี่บุญเจริญขึ้นไม่งองแงเห็นไหมพี่บุญก็ตั้งใจเพิ่มศีลเพื่อจะได้มาอยู่กับหมู่มิตรดีที่กรุงเทพแม่ขวัญสัญญาว่าแม่ขวัญจะพามา แต่มันอยู่ที่พลังศีลของพี่บุญด้วยว่าพี่บุญเนี่ย จะเพิ่มศีลเพิ่มศีลอะไรบ้าง ในระหว่างแม่ขวัญไม่อยู่
เพิ่มศีลช่วยพ่อล้างจาน แล้วก็ ช่วยพ่อตากผ้า แล้วก็ ช่วยพ่อทำกับข้าวค่ะ
อืม ดีมากเลย นี่แหละคือการเพิ่มศีลของน้องบุญธรรมทั้งหลายจะหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย นะถ้าน้องบุญขยันสังวรศีลขยันเพิ่มศีลน้องบุญไม่ไปไหนหรอกยังไงน้องบุญก็ได้ไหลมารวมกับหมู่มิตรดีเข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
อ้าวผู้ใหญ่ใครจะเติมหรือให้กำลังใจเด็กเขารอวันที่จะมาเจอกันอยู่เอาเชิญ
น้องบุญป้าอ้อยให้กำลังใจน้องบุญนะคะสู้ๆค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้อง
ค่ะ
บุญอากบ
ค่
อ้าว
เพิ่ม
ะ
สู้ๆครับ
ที่วัดได้มาเลยค่ะ สู้ๆค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่งกำลังใจให้
บุญ
กำลังใจ
น้องบุญค่ะสู้ๆค่ะ
ไว้มาเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สู้ๆค่ะพี่
กันค่ะ
ค่ะ
บุญไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
สู้ๆค่ะน้องบูนเราเจอกันนะ
พี่ใจ พี่ใจสู้เป็นกำลังใจให้
ส่งกำลังใจให้
ขอบคุณ
ด้วย
พี่บุญค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ครับ
พี่บุญประคองส่งกำลังใจให้ส่งเสียงจุดสดชื่นเบิกบานแจ่มใสหน่อยสิเสียงมาเหนื่อยๆไม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สู้สู้สู้ลืมตาลืมตา
ส่ง <laughs> ส่งกำลังใจให้น้องบุญด้วยนะคะสู้ๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่งกำลังใจให้น้องบุญค่ะ
อ้าว
สู้ๆค่ะ มาเจอยายที่กรุงเทพนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บึมบึมยังบึมบึมยัง
บึมบึมแล้วค่ะ
เออนี่แหละน้องบุญก็ได้กุศลนะน้องบุญเสียสละแม่ขวัญด้วยน้องบุญไม่งองแงเวลาแม่ขวัญไม่อยู่ นะน้องบุญทำอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก นี่แหละน้องบุญก็จะได้โตขึ้น และก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี นะและจะได้ทำงานเหมือนที่แม่ขวัญทำนี่แหละ ต่อไปโอเคไหมพร้อมไหม
โอเคค่ะ
อ้าวป้ายไปกินข้าวไปแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะ
กราบขอบพระคุณคุณลุและพี่น้องทุกท่านค่ะ
อ้าวสาธุ นะคะอ้าวเห็นไหมแต่ละคนก็เพิ่มอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาของตนเองไป ไม่มีใครอยู่กับใครได้ตลอดไปนี่แหละแต่ละคนก็ต้องอัตตาหิอัตโนนาโถ พึ่งตนนะคะพึ่งความ พึ่งจิตใจไร้ทุกข์ของตนพึ่งพลังศีลพึ่งการทำกิจกรรมการงานด้วยตัวเองนี่แหละเขาเรียกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ แล้วก็จะเกิดการหลอมรวมพลังหมู่ใหญ่มากขึ้น